ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อะไร7 ล้าน 7 ล้านอยากคุยด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป เปิดบัญชีธนาคารนะครับกับธนาคารกสิกรไทยนะครับไปลองดูซิว่าเปิดบัญชีแล้วนะครับสามารถยืนยันตัวตนกับ PAYPAL ได้ไหมนะครับ ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าสิ้นเดือนนี้นะครับพฤศจิกายน30นี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่าน PAYPAL นะครับด้วยแบงก์ในประเทศที่เรามีอยู่นะครับ PAYPAL จะ ระงับบัญชีเราแล้วก็ปิดถาวรนะครับ ก็ยื่นอุทธรณ์ก็คงไม่ได้นะครับ เอาอะไรมาช่วยก็ไม่ได้นะครับวันนี้ผมจะไปลองกับกสิกรไทยนะครับไปลองดูนะครับว่าเขาเปิด NDID แล้วสามารถยืนยันกับ PAYPAL ภายในวันนี้ได้ไหมนะครับไปลองกันครับ
ครับเพื่อนๆมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เกี่ยวกับแบงค์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับคนที่อยู่แถวแถวเชียงใหม่นะครับ ใครที่จะไปทำธุรกรรมนะครับ เกี่ยวกับแบงค์ธนาคารนะครับถ้าหากว่าอยู่โซนฝั่ง สายถนนไฮเวย์นะครับผมแนะนำให้ไปที่ บิ๊กซีสาขาดอนจันทร์นะครับบิ๊กซีสาขาดอนจันทร์เขาจะมีแบงค์ธนาคารนะครับพร้อมให้เราทำธุรกรรมสะดวกสบายมากเลยนะครับถ้าใครจะต้องไปทำธุรกรรมนะครับแล้วก็มี ความจำเป็นที่จะต้องอยู่แถวนั้นนะครับอยู่แถวบิ๊กซีดอนจันทร์ผมแนะนำนะครับมีแบงค์ธนาคารนะครับตั้ง 6 ธนาคารนะครับอยู่ในที่เดียวนะครับ และก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันที่ บิ๊กซีดอนจันทร์นะครับ
ถ้าเราจะเข้ามาเช็คดูนะครับ ตอนนี้ของผมนะครับที่ไปทำก็คือผมไม่มีบัญชี K Plus ตั้งแต่ต้นนะครับผมก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่ที่แบงค์นะครับเขาจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับเข้ามาก็จะเป็น รายละเอียดการยืนยัน NDID นะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปที่ PAYPAL เลยนะครับไปที่ เมลแจ้งเตือนจาก PAYPAL เลยนะครับว่าเขา จะทำการยืนยันผ่าน K Plus ได้ไหมนะครับไปกันเลยครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้ายืนยันตัวตนนะครับของ เมลจาก PAYPAL ที่ส่งมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ยืนยันตัวตนกันเลยนะครับ นะครับเขาจะขึ้นว่าเราไม่สามารถยืนยันข้อมูลคุณได้นะครับ ผมจะลองอีกครั้งนะครับ แล้วก็แอปก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับอันนี้เป็นการยืนยันผ่านมือถือนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ก็เงื่อนไขนะครับ ผมอ่านไป หลายรอบแล้วนะครับ ก็สุดท้ายเราก็ต้องยินยอมเขาอยู่ดีนะครับ เพื่อที่จะยืนยันให้เสร็จนะครับ ยอมรับนะครับ มาถึงหน้าแบงค์แล้วนะครับ มีแบงค์อะไรบ้างสำหรับใครที่ยังไม่เคยเลยนะครับ มีออมสิน เคพลัส กรุงเทพ กรุงศรีนะครับ CIMB นะครับ แล้วก็เกียรตินาคิน ไทยพาณิชย์ ทหารไทยนะครับ โอเค ผมจะเลือกแบงค์ที่ไปสมัครมาวันนี้นะครับ โอเค ยืนยันตัวตนของคุณจะใช้แอปมือถือธนาคารภายใน 60 นาทีหลังจากยืนยันข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ คุณกำลังยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อวัตถุประสงค์ของ PayPAL และกำลังส่งข้อมูลจากธนาคารกสิกรไทยนะครับปึ๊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 บ หลังจากนั้นนะครับ ผม ก็จะมาเข้าหน้า นี่นะครับ ก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับ ที่หน้าแอป ข้างในแอปนะครับ คลิกเข้าไปครับ โอเคนะครับ เขาไม่ให้ เดี๋ยวผมต้องออกจากการบันทึกก่อนนะครับ
ครับผมก็ต้องเข้ามาที่หน้าแอปแล้วเข้าไปตรงที่ข้อความแจ้งเตือนนะครับ กดเข้าไปแล้วเขาก็จะบอกว่าให้เรายืนยันข้อมูลนะครับทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงขั้นตอนการถ่ายรูปแล้วก็ยืนยันเสร็จสมบูรณ์นะครับ
ครับ ตอนนี้ผมได้ยืนยันที่ธนาคาร กสิกรไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่หน้าของ PayPAL นะครับ ที่เราทำรายการเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คงต้องรอนะครับ ให้เขาทำรายการให้เสร็จนะครับ ต้องรออย่างเดียวเลยครับ ครับผมหลังจากที่ แอป PayPAL หมุนตรวจสอบระบบสักแป๊บหนึ่งนะครับ และตอนนี้ก็ ผมก็รีเฟรชไป1ครั้งนะครับ ก็ขึ้นคำว่าสำเร็จแล้วนะครับ ยืนยันตัวตนของคุณแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่า โล่งใจของผมเลยนะครับ เห็นไหมฮะว่ามีเมลแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ ว่าการยืนยันข้อมูลสำเร็จแล้วนะครับ จาก PayPAL เด้งขึ้นมาน่าชื่นใจเลยครับ ครับ มาในส่วนของอีเมลนะครับ มีการแจ้งเตือนมาอยู่2ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เขาบอกว่า คุณได้เพิ่มที่อยู่ใหม่นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เขา Verify แล้วนะครับ เขาบอกว่าขอแจ้งเตือนให้ยืนยันข้อมูลภายใน 30 พฤศจิกายนนะครับ เราก็จะกดยืนยันตัวตนเข้าไปนะครับ ดูซิว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนต่อนะครับ ให้เรากดยืนยันตัวตนเลยครับ
โอเคนี่ก็คือ การยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์จริงๆแล้วนะครับก็ใครที่ยัง ไม่ได้ทำก็รีบมาทำกันนะครับ ครับแล้วสุดท้ายนะครับก็จะมาถึงหน้านี้นะครับสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมาถึงหน้านี้หน้าสุดท้ายเขาจะมีข้อมูลของเราทั้งหมดเลยนะครับที่เรากรอกไปนะครับเราก็เลื่อนมาหน้าสุดท้ายกดคำว่ายืนยันตรงนี้นะครับ เมื่อกดยืนยันแล้วก็รอนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าขอบคุณเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสามารถทำรายการต่อได้แล้วนะครับ แล้วก็มีเมลแจ้งมาอีก1เมลนะครับ PayPal Thailand นะครับ คุณพร้อมแล้วนะครับขอบคุณที่ยืนยันตัวตนกับ PayPal จนเสร็จเรียบร้อยนะครับบัญชีพร้อม โอนไปยัง PayPal Thailand วันที่10ธันวาถึง30ธันวานะครับ ก็ได้ไปต่อกันแล้วนะครับใครยังไม่ได้ทำก็ไปทำกันนะครับ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการยืนยันตัวตนของ PayPal ในวันนี้นะครับวันนี้ผมประสบความสำเร็จนะครับจากการยืนยันตัวตนด้วย แอปธนาคารนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ยืนยันก็ไปยืนยันหน่อยนะครับจะติดปัญหาการถ่ายหน้าจอให้ไม่ได้ในตอนที่เข้าไปในแอปถึงขั้นตอนสำคัญนะครับแอปเขาจะขึ้นเตือนมาเลยนะครับว่า ห้ามบันทึกภาพหรือว่าการอัดวิดีโอนะครับจะฟ้องเลยผมก็ต้องหยุดการบันทึกตรงนั้นไปนะครับก็ คร่าวๆแล้วโดยรวมน่าจะได้เนื้อหาสาระกันพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ยืนยันก่อน30พฤศจิกายนนี้นะครับไปยืนยันกันนะครับ วันนี้ จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนใครนะครับที่ยัง ไม่ได้กดติดตามก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ วันที่30นี้หมดเขตแล้วนะครับพฤศจิกายนนี้นะครับ รีบๆทำกันนะครับสวัสดีครับ